สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ PsychoArt Channel วันนี้เราอยู่ในเกม Ghost of Tsushima Legend เหมือนเดิมนะฮะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการแนะนำวิธีการกดใช้ท่า Animation Cancelling อีก 2 ท่าที่ได้มีเพื่อนๆสอบถามมานะครับ ก็คือท่าฟันเสยและก็ท่าฟันตัดกลาง 2 ท่านี้ไม่ได้มีชื่อเรียกเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ผมตั้งขึ้นมาตามรูปแบบของ ลักษณะท่าทางของตัวละครที่แสดงออกมานะฮะในปัจจุบันกระบวนท่าทั้งสองท่านี้ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่แล้วเพราะสามารถใช้กระบวนท่าศิลาเนี่ยทดแทนได้ เพราะว่ากระบวนท่าดาบศิลาเนี่ยกดได้ง่ายกว่า แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องดูจังหวะในการกดที่ยุ่งยากเหมือน Animation Cancelling นะฮะ และอีกปัจจัยหนึ่งก็คือจอยของ PlayStation 5 เนี่ยค่อนข้างจะเสียง่าย การกด Animation Cancelling ทั้งสองท่าเนี่ยมันมีโอกาสทำให้จอยเนี่ย drift ได้ง่ายขึ้นนะฮะ หากถามถึง damage ที่ได้นะครับ ผมว่ากระบวนท่าดาบศิลาเนี่ยน้อยกว่ากระบวนท่า Animation Cancelling ทั้งสองท่านี้นะฮะ ดังนั้นหากเรากดด้วยความชำนาญเนี่ยเราก็สามารถสร้าง damage จำนวนมากให้กับศัตรูได้นะฮะ โดยทั้งสองกระบวนท่าเนี่ยยังมีข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือสามารถใช้คาตานะประเภทใดหรือว่ากระบวนท่าใดก็ได้นะครับ รวมไปถึง option ที่ใช้นะครับ ก็สามารถที่จะใส่ได้เลยไม่ fix นะฮะว่าจะต้องมี option นั้น option นี้อยู่ในดาบ ดังนั้นในส่วนการบิวตัวละครเนี่ยผมขออนุญาตข้ามไปเลยนะฮะ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะครับ ว่ากระบวนท่านี้มันจะมีลักษณะเป็นยังไง ท่านี้จะเป็นท่าฟันเสยนะฮะ จะเป็นท่าที่ตวัดดาบขึ้นด้านบนนะฮะ ก็สามารถตีได้อย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงเก็บพลังใจได้อย่างรวดเร็วด้วยนะฮะ
まがまがしい鬼の体はもう二度と動かない。
สิ่งที่ต้องระวังสำหรับกระบวนท่านี้ก็คือศัตรูสามารถที่จะตีสวนเรากลับมาได้นะฮะ เนี่ยอย่างนี้มันตีสวนกลับมา ดังนั้นเราต้องระวังเวลาการใช้ท่าตรงนี้ต้องดู move set ของศัตรูให้ดีนะฮะ
まがまがしい鬼の体はもう二度と動かない。
ต่อมาจะเป็นกระบวนท่าฟันตัดกลางนะฮะ มันจะมีลักษณะคล้ายๆกันอยู่นะครับ แต่ว่าฟันตัดกลางเนี่ยจะเป็นฟันตรงกลางลำตัวศัตรู ทั้งสองกระบวนท่าเนี่ยมีจุดด้อยตรงที่ศัตรูสามารถฉากหลบ แล้วก็สามารถตีสวนเรามาได้ ดังนั้นเราอย่าตีเพลินนะฮะ ไม่งั้นอาจจะเจ็บตัวได้ โดยความเร็วในการฟันเนี่ยขึ้นอยู่กับความชำนาญในการกดของแต่ละคนนะฮะ
死は彼方。
ศัตรูที่มีพลังป้องกันน้อยเนี่ยสามารถที่จะฟันให้ตายในชุดเดียวได้เลย สำหรับกระบวนท่าฟันเสยนะฮะ เราจะกดกันแค่2ปุ่มก็คือสี่เหลี่ยมกับวงกลมนะฮะ ตามหลักแล้วเนี่ยเราจะกดปุ่มสี่เหลี่ยมก่อน แต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยผมคิดว่ากดพร้อมๆกันได้เลยนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันกดใกล้เคียงกันมากเลยฮะ แบบนี้เลยนะฮะ เรามาดูอีกครั้งกดแบบหลายๆครั้งนะฮะ เนี่ยก็คือกด2ปุ่มเนี้ย ซ้ำๆกันไปเลยนะฮะย้ำๆกันไปแต่ว่าต้องดูจังหวะให้ดีนิดนึงนะฮะ ต่อมาจะเป็นกระบวนท่าฟันตัดกลางนะครับท่านี้จะกดยากกว่านะครับเพราะว่าต้องกด3ปุ่มด้วยกันก็คือสี่เหลี่ยม แล้วก็ L3 แล้วก็ R1 นะฮะ โดย L3 กับ R1 เนี่ยต้องกดใกล้เคียงกันเลยนะฮะ เรียกว่ากดได้พร้อมกันเลยนะฮะ แต่ให้กดสี่เหลี่ยมก่อนนิดนึงนะฮะซึ่งจังหวะมันเหมือนกับเราฟันพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็กด L3 แล้วก็ R1 เพื่อ cancel ท่าของเรานะฮะ จะสังเกตว่าผมจะกดสี่เหลี่ยมก่อนนิดนึงนะฮะซึ่งมันเป็นจังหวะที่ค่อนข้างเร็วมากนะฮะตรงนี้จะค่อนข้างจะกดยากนิดนึง ซึ่งเพื่อนๆอาจจะต้องฝึกซ้อมนิดนึงนะครับสำหรับจุดนี้ เริ่มต้นเนี่ยเราสามารถจะมาฝึกซ้อมที่บ้านหลังนี้ได้นะฮะ จะมีโต๊ะอยู่อันนึงให้เราขึ้นไปยืนข้างบนนี้นะฮะ โอเค ให้กดฟันตามที่ผมได้แสดงตัวอย่างไว้นะฮะตรงนี้สามารถฝึกท่าได้ปลอดภัยกว่าเวลาเราไปตีกับศัตรูเนี่ยมันอาจจะตีสวนเราเราอาจจะฝึกเบื้องต้นตรงนี้ก่อนนะฮะ ท่าฟันเสยก็คือสี่เหลี่ยมวงกลมพร้อมๆกันไปเลยนะฮะไม่ต้องสี่เหลี่ยมก่อนก็ได้ ลองฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าจะชำนาญแล้วเราค่อยไปตีศัตรูทีเดียวเลยนะฮะ ยิ่งเรากดชำนาญมันก็จะเร็วขึ้นรวมไปถึงมันจะต่อเนื่องได้ยาวนะฮะบางคนอาจจะตีไม่ต่อเนื่องเพราะว่าตอนแรกอาจจะกดผิดจังหวะได้ ต่อมาก็ท่าฟันตัดกลางก็เหมือนกันนะฮะ กดสี่เหลี่ยมก่อนแล้วก็ L3 กับ R1 เนี่ยพร้อมๆกันนะฮะ ต้องลองดูนะฮะตรงนี้ บนโต๊ะซ้อมมันอาจจะเป็นฟันท่าอื่นนะฮะแต่พอเราเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการฟันตัดกลางนะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับกระบวนท่า Animation Cancelling ท่าฟันเสยแล้วก็ท่าฟันตัดกลางนะฮะ ในส่วนท่าฟันเสยเนี่ยย้ำอีกทีก็คือสี่เหลี่ยมกับวงกลมพร้อมๆกันนะฮะท่านี้อาจจะกดง่ายหน่อยเป็นท่าแรกที่ผมกดได้เลยนะฮะ ต่อมาท่าฟันตัดกลางนี้ก็คือกดสี่เหลี่ยมก่อนแล้วก็ตามด้วย L3 แล้วก็ R1 นะฮะท่านี้จะค่อนข้างยากนิดนึงเพื่อนๆอาจจะต้องใช้เวลาในการฝึกซ้อมในกระบวนท่านี้พอสมควรเหมือนกัน สรุปว่า2กระบวนท่านี้มีจุดเด่นก็คือใช้คาตานะอะไรก็ได้ใช้ option อะไรก็ได้มีความเร็วแล้วก็ต่อเนื่องในการฟันเนี่ยเยอะมากแล้วก็ damage ค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนะฮะ อย่างถ้าฟันตัดกลางเนี่ยถ้าเทียบระยะยาวแล้วเนี่ย ผมคิดว่า damage แรงกว่า Moon Cancel นะฮะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญของคนกดด้วยนะฮะ รวมไปถึง option ที่อยู่ในดาบบางทีเราก็อาจจะส่งเสริมในส่วนของท่าฟันแบบฟันเรื่อยๆฟันต่อเนื่องอย่างเงี้ยยิ่งฟันยิ่งแรงอันนี้ก็มีโอกาสที่จะสร้าง damage ได้มากกว่า Moon Cancel อีก แต่มันก็จะมีข้อเสียตรงที่อย่างที่ผมได้กล่าวนะครับ จอย PlayStation 5 เนี่ยมันค่อนข้างจะเสียง่าย ดังนั้นการกดท่าฟันตัดกลางเนี่ยมีโอกาสทำให้ปุ่ม L3 ปุ่ม R1 เนี่ยมัน drift ได้นะฮะ ดังนั้นก็เพื่อนๆก็ระวังอย่ากดแรงเกินไปนะฮะ บางทีแบบกดเร็วๆแล้วมือเราจะทำน้ำหนักไม่ได้ เราก็จะกดแรงนะฮะ ก็จะทำให้จอย drift ได้ ตรงนี้ก็ ระวังนิดนึงก็แล้วกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็อาจจะขอจบไว้ที่ตรงนี้นะฮะ อาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ เพื่อนๆอยากจะคอมเมนต์อยากจะพูดคุยอะไรกับผมเนี่ย รบกวนคอมเมนต์ไว้ใน YouTube ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะ เพราะว่า Facebook เนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยได้เข้าไปดูเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็นานๆก็จะเข้าไปเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าบางทีผมก็ติดงานติดนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้เป็นเฟซหลักของผมด้วย ดังนั้นอยากจะคุยอะไรอยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใน YouTube ด้านล่างได้เลยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมสุดท้ายก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องของผมเหมือนเดิมนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอจบไว้ที่ตรงนี้นะฮะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ